กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่น้องกับปู่อุดรเด้อ นะครับลาวพัฒนากับปู่อุดรพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยหลุดกันมานี่มาดึงจึงถืดพี่น้องนะครับ ก็บ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้อง แนวทางมีหลายคู่มีหลายหางพี่น้องบ่ต้องแก้ตัว ว่าชุดเต็มชุดบ่เต็มบ่ต้องเว้าพี่น้องเอาจ้าๆแน่นๆเข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง บ่ต้องจังสั่นจังสี่พี่น้องมันยืดมันยาว เนาะ เพราะว่าแนวทางหน่อยโต พี่น้อง หน่อยหาง เนาะเอาความมั่นใจมาให้พี่ให้น้อง นะครับเนาะบ่ต้องสาธยายกันมากมายพี่น้องนะครับเนาะสามคู่สามหาง แต่ว่างวดนี้พี่น้องฟันสามตัวด้วยเด้อ สามตัวหางเดียวพี่น้องนะครับ สามตัวหางเดียวจัดให้พี่ให้น้อง เอาไว้พิจารณากันแน่นอน สำหรับปู่อุดรพี่น้องนะครับผู้ใดมั่นใจผู้ใดเป็น FC ปู่อุดรนะครับเนาะ มั่นใจเพิ่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นให้เพิ่นมีกำลังใจ พี่น้องนะครับสู่ต่อไปพี่น้องนะครับ แนวทางของปู่กับบ่ธรรมดา แนวทางลาวพัฒนากับบ่ธรรมดาพี่น้อง เว้ากันง่ายๆซะ ผู้หนึ่งลี้ผู้หนึ่งซอกพี่น้อง ผู้หนึ่งลี้ผู้หนึ่งซอกแล้วแต่ผู้ใดที่ซอกเห็นลี้ได้พี่น้องนะครับเนาะ ผู้หนึ่งเอาไปเสื่องผู้หนึ่งนำหาคิดวางสันรถ นั่นแหละครับ แนวทางแต่ละคนเนาะก็หักไม่ไล่ย่ามกันเนาะว่าอยู่หม่องใดอยู่ใสสินำหาเห็นสินำหาพ่อบ่แนวทางลาวพัฒนานี่พี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง มาติดตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่อุดรกันพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรวันจันทร์ที่28เด้อ วันจันทร์ ที่28เด้อ นะครับ วันจันทร์ที่28ตุลาคม นะครับ2567พี่น้อง นะครับลาวพัฒนาปู่อุดรเด้อ ลาว พัฒนา ลาวพัฒนาปู่อุดร นะครับ ปู่อุดรเด้อพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง กะบอรู้สิว่าจังได้วิ่งบนล่างเนาะ ของปู่ อุดรพี่น้องนะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน8เม็ดเดียวแคนแคน8เม็ดเดียวแคนแคนพี่น้องนะครับ พี่น้องมากระจัดเด้อขัดกระพานพี่น้องนะครับ แนวทางมีเขามีรุดใดพี่น้อง พอจะดีเสื้อว่าเนาะ แนวทางมีแตก3ตัวแน่นอนมือ วัน จันทร์ที่จะถึงนี่พี่น้องมีแตก3ตัวเด้อ คิดในใจว่ามีแตก3ตัวแน่นอนพี่น้องจักสีแมนของอาจารย์ใด นะครับจักสีแมนของอาจารย์ใดก็แล้วกันพี่น้องนะครับแตก3ตัวเนี่ย นะครับมีแน่นอนพี่น้องมีแน่นอนแตก3ตัวของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นี่พี่น้องนะครับมีแตกแน่นอนนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน เพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำกัน เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ พี่น้องจับคู่เนาะ จับคู่ปู่อุดรเนาะเอา8 1 8 3 8 4พี่น้องครับ นี่คือแนวทางของปู่ อุดรพี่น้องนะครับ เอาแนวทางดีๆเด็ดๆมั่นใจแล้วจังเอามาฝากพี่ตอนน้องคัดสรรเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับหนารุ่นหนาล่องแล้วจังเอามาให้พี่น้องลงทุน เป็นทุนเป็นห้อน พี่น้องนะครับนี่คือผลงานของปู่อุดรเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้เบิ่งพิจารณากันพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มีผู้ใดสามารถสิดูได้ว่าแนวทางเขาตัวใดออกตัวใดพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องเห็นแนวทาง ของปู่แล้ว พี่น้องก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิใส่หมายเลข3ตัวให้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิจัดให้พี่ให้น้องให้พี่น้องจัดไป6ประตู6หางกันไว้พี่น้อง6ประตู6หางกันเลยนะครับแต่ละสำนักให้3ตัวพี่น้องลงทุนตัวละ1บาทพี่น้องกะบ่มีปัญหาหยังพี่น้องนะครับลงทุน1บาทได้ตั้ง 1,000 นะครับพี่น้องนะครับ3ตัวเม็ดเดียวพี่น้องของปูเฮาเนาะ ปูอุดรเฮาให้หยังพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ1 8 4 184พี่น้องเอ้ย184เด้อมีแตกแน่นอนงวดนี้สิบอกให้ พี่น้อง มีแตกแน่นอน3ตัวแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอของ ปู่อุดรไว้พี่น้องนะครับเนาะแคปหน้าจอของปู่อุดรไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่อุดรกันหลายๆได้พี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ